ในคลิปนี้นะคะแป้มจะชวนทุกคนมาสำรวจนะคะตัวเองว่าเรามีทักษะนะคะในการเรียกผ่อนแรงเนอะเป้าหมายเนี่ย ดีแล้วหรือยังนะคะ ในมุมนี้เนี่ยชวนสำรวจตัวเองทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องของมิติการทำงานเลยนะคะ คำว่า ทักษะการผ่อนแรงเนอะนะคะภาษาอังกฤษแป้มจะใช้คำว่า Goal Leveraging เนอะก็คือว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ว่า เรา ควรจะต้องนะ เข้าใจว่าเราจะใช้เครื่องมือนะคะอะไรมาช่วยให้เราสามารถจะไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นและเบาสบายขึ้น หลายๆคนนะคะ ขาดทักษะในการหาเครื่องมือผ่อนแรงนะคะจริงๆ เราต้องมีความคิดเชิงกลยุทธ์ให้เป็นนะคะอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ strategic thinking ด้วยเหมือนกันเนาะนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าการผ่อนแรงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องแบบขี้เกียจเนอะหรือต้องแบบ ทำอะไรแบบมักง่ายไม่ใช่นะคะมันเป็นการทำแบบเหมือนทำ concept ของการทำน้อยได้มากนะคะเป็น concept ของการใช้ชีวิตและทำงานอย่างมีกลยุทธ์นะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำเนี่ยทักษะนี้สำคัญเลยเนาะนะคะปั้นจะบอกว่าทักษะนี้จริงๆมันเป็นทักษะชีวิตเนาะนะคะ ลองนึกนะคำว่าผ่อนแรงนะคะอะไรเป็นเครื่องมือผ่อนแรงได้บ้างเช่น ผู้คน นะคะ ลองนึกดูนะคะว่าเอาชีวิตธรรมดาก่อนส่วนตัวเนี่ยนะในครอบครัวเราเนี่ยมีพี่น้องนะสามีเพื่อนนะใครที่เราสามารถให้ขอคำปรึกษาเนอะในเรื่องที่เราไม่ถนัดได้บ้างนะคะเขาผ่อนแรงเช่นสมมติเอาง่ายๆเลยปั้นแบบต้องทำงานแต่เกิดถ้ารับลูกไม่ได้รับลูกไม่สะดวกอาจจะต้องแบบยืม บอกสามีช่วยรับหน่อยน้องสาวบางทีคุณแม่บ้างเนี่ยเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่า support system ช่วยผ่อนแรงเนาะนะคะหรือถ้าในมิติของการทำงานสมมติแป้งเป็นคนแบบขี้หลงขี้ลืมใช่ไหมนะคะเป็นคนแบบเอกสารไม่ละเอียดนะถ้าแป้งมีทีมงานลูกน้องที่ละเอียดนะเนี้ยบเป๊ะเรื่องเอกสารนะคะมาผ่อนแรงแป้มเนี่ยแป้มก็จะนะคะมีเวลาและพลังงาน ไปทำงานอื่นที่มันแบบมี value อะนะคะที่เราถนัดนะอันนี้คือคอนเซปต์คือต้องรู้จุดอ่อนตัวเองเนาะแล้วก็หามาคนเนี่ยมาผ่อนแรงปิดจุดอ่อนตัวเองให้เป็นนะคะหรือในมิติของการทำงานเช่นสมมติอย่างเงี้ย เรามีโปรเจกต์นะคะที่ต้องบริหารทีมนะคะหลายๆคนเนี่ยต้องมีแบบความรับผิดชอบหลากหลายเนาะเวลาที่เราจะติดตามงานกันเนี่ยแทนที่เราอาจจะทุกอย่างจำในหัวเนาะนะคะเราก็อาจจะใช้นะคะแอปพลิเคชันใช้ระบบนะคะมาช่วยนะเมื่อกี้ตั้งแต่เรื่องของคนใช่ไหมนะคะเป็นเครื่องมือผ่อนแรงได้อย่างหนึ่งนะคะอีกอันหนึ่งก็คือพวกเครื่องมือที่เป็น digital tools ต่างๆนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ มันจะช่วยผ่อนแรงเราหรือแม้แต่เอาง่ายๆเนี่ยแค่ทุกวันนี้นะ การจด to do list เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีความรับผิดชอบ นะไม่เยอะเนาะเรายังพอจำนะคะในหัวได้แต่พอเรามีความรับผิดชอบที่มากขึ้นเนาะโอ้โหเราต้องมีการแบบ delegate งานนะหลายบุคคลมากนะคะการ ใช้แอปพลิเคชันนะคะหรือเครื่องมือบางอย่างที่ช่วยจด to do list แล้วก็ช่วยนะคะ track การทำงานของทีมเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องมือผ่อนแรงที่เราสามารถที่จะ ติดตามงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะผ่อนแรงไม่ใช่แค่ผ่อนแรงกายอย่างเดียวนะผ่อนแรงสมองด้วยนะแทนที่ต้องเอาสมองไปจำเนาะให้มันหนักสมองแล้วนอนไม่หลับนะคะ คนนะคะ Digital Tools อีกอันหนึ่งนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อม นะคะ คำว่าสภาพแวดล้อมที่เกื้อหนุนนะคะให้เราเติบโตสำคัญนะคะ เรียกบรรยากาศนะคะของทีมนะคะบรรยากาศในการทำงานนะคะหรือแม้แต่เขาเรียกว่า โซเชียลมีเดียก็ได้นะ สภาพแวดล้อมที่ว่าเนี่ยแป้มครอบคลุมถึงโซเชียลมีเดียเลยนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมุติว่าเราเนาะ วันๆเนาะดูแต่ข่าวที่แบบ มีแต่ความเครียดอะ ดูแต่อะไรที่มันโหดร้ายนะคะเศรษฐกิจย่ำแย่เนาะแล้วก็ ชอบไปตามอะไรที่แบบบ่นๆว่าๆกันนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกนอยนะคะ ก็ดังนั้นเนี่ยนะคะคำว่า Goal Leveraging นะคะก็คือว่าทักษะการผ่อนแรงเป้าหมายให้เป็นนะคะโดยการที่เรามี ความสามารถในการที่จะ เขาเรียกว่า หานะคะเครื่องมือมาผ่อนแรงให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตและทำงานลื่นไหลแล้วก็สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นประมาณนี้ดังนั้นน่ะ ลองสำรวจตัวเองดูนะคะหลายๆคนนะคะที่ มีสภาวะ burnout แป้มเชื่อได้เลยนะเมื่อกี้ที่แป้มพูดอะนะคะเรื่อง concept การผ่อนแรงบางทีเราอาจจะขาดทักษะตรงนั้นเพราะว่าไงคะ ไม่ชอบช่วยขอความช่วยเหลือใครนะชอบทำเองนะคะแล้วหนักไปกว่านั้นคือทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดด้วยนะบางทีรู้สึกว่าไม่อยากจะจ้างคนนู้นคนนี้ก็ฝืนทำอะไรบางอย่างนะคะเองนะแล้วก็บางครั้งคนจำนวนมากค่ะ ไม่ใช้เรียกว่าเครื่องมือผ่อนแรงนะคะ ทำอะไรที่เหมือนสองมือสองไม้จริงๆอะแล้วก็หนักไปกว่านั้นคือบางทีสภาพแวดล้อมนะคะก็ไม่เอื้อด้วยแล้วเราก็ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อด้วยนะ แล้วบางทีเสพติดด้วยอะไรที่มันแบบว่าน้อยๆเนี่ยชอบดูกันจังเลยนะคะประมาณนี้ก็นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เรื่องของการบริหารจัดการสภาวะ burnout มันมีหลายมิติ นะคะและ เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของทุกเหตุการณ์เสมอ แป้มไม่อยากจะให้นะคะเรา มองว่า อ๋อที่เรา burnout เพราะงานมันหนักหัวหน้าแย่เพื่อนร่วมงานไม่ดีนะคะคือ 50% นั้นน่ะเรานะคะ รับผิดชอบส่วน 50% ตรงนั้นอยู่นะคะแปลว่าอะไรถ้าเราบริหารจัดการนะคะเรื่องต่างๆของเราดีอะไรที่นะคะ เป็นปัจจัยภายนอกนะเราสามารถที่จะมีทักษะในการก็เรียกว่าหยิบยืมนะคะ leverage ผ่อนแรงเรามีความสามารถที่จะโต้คลื่นเนาะเรามีความสามารถที่จะมีขอบเขตที่แข็งแรงอะไรที่เราไม่ไหวก็ต้องบอกว่าไม่ไหวนะคะอะไรที่เราต้องการความช่วยเหลือเราก็ต้องขอความช่วยเหลืออะไรที่เราต้องจำเป็นที่จะต้องรับความช่วยเหลือเราก็ต้องฝึกทักษะตรงนี้ด้วยเนาะนะคะดังนั้นอย่างที่แป้มบอกค่ะว่าเรานะคะ จะต้องมาสำรวจตัวเองหน่อยแล้วแหละว่าอุ๊ยถ้าเราเกิดสภาวะ burnout เนี่ยมันจะจัดการได้อย่างไรคือแป้ม ไม่อยากจะมาพูดแค่เรื่องการจัดการแค่ปลายเหตุอะว่าไปหาหมอนะตรวจนะฮอร์โมนนะคะไปกินวิตามินนะไป เขาเรียกว่า อะไรที่มันปลายเหตุอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถึงเวลาค่ะคุณก็ต้องกลับมาเจอวงจรนี้อีกนะคะ สำหรับแป้มเนี่ยเรื่องของการบริหารจัดการ burnout เนี่ยมันเป็น ทักษะชีวิตนะคะแล้วมันเป็นอะไรที่ เกี่ยวเนื่องกับ วงจรชีวิตของเราด้วยอะค่ะนะคะชีวภาพนะคะ การหลับการนอนเนาะการเป็นอยู่คือเลยมันคือ well being อะนะคะดังนั้นที่แป้มอธิบายนะคะ ใน6มิตินะที่ชวนให้ทุกคนสำรวจตัวเองเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะนี่คือต้นเหตุนะคะแป้มไม่อยากจะชวนให้ทุกคนนะไปโฟกัสแค่ปลายเหตุหรือไปโฟกัสแค่สิ่งรอบตัวนะคะไอ้ต้นเหตุหลายๆอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมและจัดการรับผิดชอบตัวเองตรงนั้นได้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ มีสภาวะแบบรู้สึก burnout เหนื่อยล้าจริงๆนะในข้อมูลใน Google มีมากมายเลยนะคะที่จะแบบเหมือนให้ความรู้ดีๆแต่ว่าแป้มฝากไว้อะค่ะจริงๆแล้วอะนะคะถ้าฟังทิปของแป้มดีๆเนี่ยใน6มิตินี้แหละนะถ้าจัดการได้เนี่ยนะคะ เราก็แข็งแรงแล้วล่ะค่ะใจกายอย่าลืมนะคะ burnout คือ คอนเซ็ปต์ง่ายๆคือแค่หมดแรงใจหมดแรงกายแล้วก็ถ้าจะไปจัดการที่ต้นเหตุก็คือเราต้องมีทักษะในการนะคะดูแลใจกายตัวเองแล้วก็อย่าลืมนะคะ สร้าง support system นะคะสภาพแวดล้อมให้ส่งเสริม ใจกายตัวเองแล้วก็ตัวเราให้เติบโตอย่างสวยงามนะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ประโยชน์จาก มินิคอร์สนี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนโดยเฉพาะในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ คาดเดาอะไรไม่ได้นะคะก็ ขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ